มาบัดนี้พี่น้อง กรอกใส่ถุงบัดนี้ เตรียมไว้6ใบ จักสิได้บ่ได้6หวี เดี๋ยวเบิ่งน้ำเนี่ยหมู่ใดมันบ่ใหม่ บ่ใหม่ก็เอา เตานี่บ่ใหม่นี่ณปัจจุบันที่เห็นนี่คือ 3% 2% ก็ดีอยู่ดอกพี่น้อง ถือว่าหน่อยนะ ใส่ถุงเบิ่งมัน ผู้ใดเบิ่ง ลอตโต้โซลาร์เซลล์ก็ เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะพี่น้องเด้อ <laughs> บ่มีหยังเฮ็ด <laughs> ได้ถ่ายลงกันให้เบิ่งกันม่วนๆนะ <laughs> บ่มีหยังดอกให้พี่น้องเบิ่งเพลินๆเป็นรับชมเพื่อความบันเทิงกันนะให้เข้าใจว่าซั่นนะ <laughs> ว่า ยังมีอีกมุมหนึ่งของโลกนี่เขาใช้ชีวิตจังซี่นะพึ่งพาตนเองนะพึ่งพาตนเองอีหลีเด้อ บ่ได้ขายฝันเด้อ ข่อยมีหลายอย่างเด้อ แต่พระเจ้าเบิ่ง ผู้ใดเปิดพ่อนะครับเบิ่งอยู่ในช่องมันมีหลายอย่าง คนคนเดียวนี่แหละคนผู้นี้แหละ <laughs> ให้พวกเจ้ารับชมเพื่อความบันเทิงนะ ข่อยพึ่งตัวเองนะข่อยอยู่ได้นะ อยู่ได้แท้พี่น้องแล้วตัวก็ทำมาค้าขายพร้อม เป็นสร้างด่านพลังงานพร้อมจังซี่นะ เฮ็ดกังหันลมขายไปลงซัมเมอร์ โซลาร์เซลล์มันนี่นะเฮ็ดเป็นสร้าง ถ้าที่เราโตหลายเราโตเฮ็ดสวนหลายๆเราโตบ่ไปเป็นสร้างเด้ มันมี คือว่าสร้างนี่เอา มาใส่เพิ่มรายได้เจ้าของนะพี่น้อง มันมีที่หลายๆปลูกกล้วย จัง20ไร่ปลูกยูคา10ไร่20ไร่ ปลูกบักม่วง10ไร่20ไร่ บ่ได้ไปเฮ็ดแล้วสร้างเชิง ที่เกษตรนี่มันมีที่หลายจังหน่อย มันสิดีพี่น้อง เอาใหม่ เอาใหม่อันนี้ ขอเบิ่งกันเด้ เป็นสี เบิ่งกัน บ่คือหมู่นี่แม่นรถบ่ใหม่ มันดำอยู่แต่มันบ่ใหม่ <laughs> ถ่ายลงให้เบิ่ง ชมเพื่อความบันเทิงนะ อย่าไปคิดอย่างไร แต่เดี๋ยวเบิ่งไปเดี๋ยวได้เฮ็ด ก็ดีไป ผู้มัก ผู้อยากมาใช้ชีวิต สันโดษพาครอบครัวมา ทำมาหากินเพิ่งเจ้าของนะ บ่ต้องแล่นไปรับจ้างนะ มันก็อยู่ได้อยู่ แต่ว่าที่พวกเจ้ามัน อุดมสมบูรณ์มันพร้อมนะมันอยู่ได้เลยพี่น้อง ลอตโต้มาเฮ็ดแล้วลอตโต้ก็เลยอยู่ได้ เลยเอามาบอกต่อ รายได้มัน มาหลายอย่าง โดนอยู่เด้ ไอ้หมูน้อยๆมันสิมุนสิหยังก็ซ้ำมัน ว่าเขาใส่ของเขา เดี๋ยวเอาไปให้อีแม่ข่อย กับร้านย่าง ข้าวโพด เขาสั่งไว้นะ ก็ไม่ใช่ลอง เพิ่นสั่งไว้ นี่ก็เอาไปให้เพิ่นโลด เอาจังซี่มันมีลูกค้าประจำนำเด้อ ที่ท่าน เดี๋ยวสมบุกสมบันเนี่ยลำบากเนี่ย พี่น้องก็ผสมภาษาเอา ของเฮานะ เตาซ้ำที่เราโตเห็นนี่ มันดีอย่างหนึ่งไม่น้อยๆมันเหลือหลายพี่น้องจังสีมันก็ได้ ตลอดเขียนแรงสีเป็นทานไว้ดิ <laughs> เนี่ยซ้ำเนี่ย เราโตบ่ได้มีไม้ดีไปหาขายคือหมูได้ซ้ำเนี่ยจัง2 นิ้วนี่ ว่ามันหุงข้าวสุกนะ ย่างหมูย่างหมา เฮ็ดก็พอแล้ว ก็นั่นน่ะ ผู้เพิ่นมีทิฐิเนี่ยมันก็ตีแน่แล้ว ให้บ่ดีจังซั่นจังซี่ก็ว่าเนี่ย ตามเพิ่น ขอให้เฮามีไว้ก็พอยามบ่มีแต่แท้ ซื้อคือเก่า <laughs> ซื้อคือเก่า ถูกตีจน หูซาแล้ว เพิ่นตีแล้วเพิ่นซื้อนะตามเพิ่นนะพี่น้อง มันมีแนวอยู่เด้ ถ้าสิเอาไปขายตลาดพี่น้องก็เอาใส่ถุงปุ๋ยใส่ถุงยางก็ได้ ถุงไอ้12คูณ20หรือเอา12คูณ25ก็ได้ไปขายถุงละ50บาท แต่ก่อนผักบ่หลายก็เอาไปขายอยู่เดี๋ยวนี้ผักหลายแล้ว บ่เกียไปแล้ว ถุงปุ๋ยนี่เอาไปใส่ถุง12คูณ20เนี่ยมันสิได้หาถุงปุ๋ยเด้พี่น้อง หาถุงปุ๋ยถุงละ50บาทจะว่าเท่าใด250บาทแต่ว่าเขาต้องนั่งขาย แต่ว่าอยู่ในตลาดมันก็มี ผู้เป็นนั่นเฮ็ดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเขาเอาไปเสริมผักมา ก็ได้คือกัน จักหน่อยก็มันสิโดนแป๊บนึง <coughs> ได้ซีปุ๋ยแล้วพี่น้อง มีปุ๋ยหนึ่ง ว่าจะได้หาแม่น ได้ซีปุ๋ยเครื่อง ปุ๋ย50โลมันดิ แม่นปุ๋ยหน่อยดิ จะเป็นปุ๋ยหัวอาหารนี่ก็ สิได้หลายเติบอยู่แล้วอันนี้บอกกันนะปุ๋ยใหญ่นะ ปุ๋ยใส่เข่านะ ครอบครัวหนึ่งก็ สังเกตลอตโต้สังเกตลอตโต้ใส่เปียงๆนี่ ลอตโต้ใส่2ปุ๋ยเครื่องถึง3ปุ๋ยต่อเดือนได้ไหมครับ บอกเรื่องทาน บ่ได้เปียงเด้เป็นเงินมันก็สิเบิดจักบาทล่ะ300แล้วก็เฮ็ดได้หลากหลายพร้อมเด้ หรือว่าใส่เปียงเตียบนี่ปุ๋ยเครื่องนี่บ่มีเกียบนี่ใส่แต่มันอย่างเดียวนี่ เปียงอยู่หรอ แบบว่าลอตโต้ใส่เปียงนะผู้ประหยัดบ่ฮอดนี่หรอก ผู้ประหยัดแท้ๆเพิ่นสิเบิดอัน ปุ๋ยเดียวเท่านั้นล่ะ โอ้ โอ้ ครอบครัวหนึ่ง คือมันถ้าว่าเขาจะเฮ็ดเป็นอาชีพมันก็แน่นอนอยู่แหละ เพราะว่าครอบครัว ถ้าครัวเรือนทางภาคอีสานนี่มันคนบ้านนอกเขาน่ะ มันปิ้งมันย่างมันจี่ บักพริกบัก หยังนะ เขือนะ สังเกตง่ายๆนะ บ่ไหม้เป็น โอ้ ขามัน เคาะเบิ่งเลย สีบ่คือหมู่นี่ เคาะเบิ่งนะ คันเป็นแท่งบ่แม่นเขาสิยัดลงใส่ในปุ๋ยเลย บ่แม่นเด้พี่น้อง เขาสิให้ มันได้บ่หลาย <laughs> บ่คือมันมุ่นเด้ มันมุ่นนี่มันเต็มกระสอบเว้ย หนักพร้อมเลย ห้าปุ๋ย เกือบเต็ม มุ่นก็เอาเด้ เอาใส่นะ เดี๋ยว เต็มๆ ได้สี่ปุ๋ยเคิ่ง เกือบห้าปุ๋ย เป็นไง เรื่องเล็กแต่ใจใหญ่เด้ เพราะผมเตาลอตโต้ อันนี้งัดบ่ดีเด้ งัดแบบที่เห็นน่ะ ถอบๆ ใส่ถุงปุ๋ยเทจาก เทจาก <laughs> ยังได้วะ ขี้คร้านปานนี้ยังได้ดี <laughs> ยังได้หลายอยู่ จะว่าเป็นจั่งใด เป็นตาเฮ็ดไปบ่พวกเจ้า เตานี่นี่ ถอบใส่ถุงเทจาก เทจากไง ขี้คร้านก็ได้พี่น้อง ขยันก็ดี <laughs> สูตรลอตโต้นะ เอาส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวมาเผาให้เบิ่งใหม่ พยายามถามหาไม้ใหญ่อยู่ดอก ไม้อันส่ำกอดนั่นล่ะ อย่ามาเผา มันบ่ทันได้เผาไม้นั่น อยากให้เห็นนะว่ามันสลายไม้ใหญ่ได้นะ อยากโชว์เบิ่งจักหน่อยนะ แต่มันสิหลายชั่วโมงจักหน่อย ส่ำนี้ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ห้าปุ๋ย คร้านก็ยังได้อยู่นะ <laughs> คร้านก็ยังได้อยู่ ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ